ของพี่แซมมันลูกทองแต่ของเบิร์ดอ่ะมันได้แค่ลูกม่วงจุด45
ถ้ามีลูกแดงกูก็ใส่ลูกแดงเลยตุ้ย
มันลั่นช้าใช่ปะหรือว่าเร็ว
เร็ว
ฟูซี่ลั่นเร็ว
fire rate เท่าไหร่ไม่รู้อะ fire rate โคตรเร็วปืนเบิร์ดก็เร็ว
ไฟปะ
ตุ้ยมึงไม่เคยเล่นเกมยิงปืนเหรอวะกูซี่ว่าปืนไหนยิง
ไม่ว่า ไม่ว่าปืน
ไม่
จ้าวะ
ไออูซี่ SF อะมันยิงเร็ว SF
ปืนตะตุ้ยลั่นเร็วสุดแล้วใน map ตอนเนี้ย
dayz ยังเร็วเลยอูซี่อ่ะปืดหมดแล้วแม็กอะกระสุนอ่ะ
เนี่ยมันเร็วเกินนะ
อืม
จะดูเวกเตอร์นะเวกเตอร์ลั่นเร็วกว่านี้
รอดูเวกเตอร์เนี่ย
สี่กระบอกนี่
เล่น
พี่น่าจะลั่นเร็วสุดปะ
ผม fire rate
ลองมา MP5 ปะ
แต่ตุ้ยชั้นลั่นโคตรช้าเลย fire rate 500มั้งเนี่ยตุ้ยเนี่ย
650ไม่ใช่หรอ
500สกา
550
อื่นเขาเท่าไหร่800กันหมดปะ
คือ600-700 หมดดูเนี่ย
เอา กระสุน
750
กระสุนผมไม่แจกสุดจบ
อุ้ยโอ้โห
ทำไมมันเกิดอะไรตรงนี้วะ
เอาดิ
เฮ้ย
ตับกันไงพี่รอบที่แล้วเกิดฝั่งหนู ไอ้เหี้ยทำไมกูมีแวว หมุนว่าพอกูวิ่งไปกูจะแตก
รออะไรอะ
วิ่งไปวิ่งไปด้วยปะ
โหลโหลฝั่งนู้นน่ะมีคนวิ่งไป
อุ้ยตกใจ โอ้โห โอ้โหรูเป็นแม็ก
ทองเหรอวะ ยิงเข้าโคตรเยอะเลย ตายไปแล้วเปล่า
เฮ้ยเหี้ย มันอยู่บนแหละ
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนวะ
คืออะไรวะ
ขออนุญาตนอนผ่าแบบแซ่บ
ใครร้อง
วาย
ใคร
ๆไปไหนกันดีแถวแก๊ง
ออกมาไง
รันออกรีเลทไหม
ไปเลยพี่
ออกมีกระเป๋าเหรอ ไม่ได้ดิผมเอากระเป๋าใหญ่มาดิ
ออก ออกสุดออกสุด
โอเคโอเค
ลองสุด
เฮ้ยเสียงเหมือนข้างหน้าปะไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อกระตุยวิ่ง โทษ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 
อะ มีแต่ว่า มีข้างใน
อุ๊ยเชี่ย
กดเคอมา
วันนี้เสียงผมละ
เฉียวหัวเลย
บอทอะไรเงี้ย
มีเหรอ
เสียงบอทพี่มันพูดแล้วจ้ะ
ไม่แต่ข้างหน้ามันใช้บอทปะ
เฮ้ยทำไมกระจกแตกวะ
เฮ้ยไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทเอเคไม่ใช่บอท
ไม่ใช่บอทแล้ว
M110 ป่ะ
ใช่
ใช่ 110
ใช่ ตรงไหนไม่รู้นะ
ว่าบ้านเหลืองป่ะพี่
บ้านขาวเนี่ยพี่ บ้านขาว
บ้านเหลือง
ข้างใน
เสียงไกลบ้านเหลือง
บ้านขาวเนี่ยเหรอ
บ้านขาวใช่เหรอ
ใช่
ข้างในข้างใน
มันบวกกันอยู่
ไหนบ้านไหน
ใน
บ้านขาวระเบิดบ้านขาวระเบิด
ไม่ใช่ระเบิดอะไรวะ คอกม้าในคอกม้า
เลือดเสียงพวกเราดึง
อ๋อมันอยู่ไกลๆ
อยู่บ้านเหลืองไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงฟางข้าวแน่เลย เออตรงฟางข้าวอ่ะ
ทำไมเสียงมันใกล้มากเลยเมื่อกี้
เสียงบ้านเหลือง
ผมก็นึกว่าข้างในไหม
ระวังระวังระวัง
ข้างในไม่มีหรอวะไม่มีบอท
เสียงบ้านเหลืองมาบ้านเหลืองอ่ะ
มีบอท
ไม่กล้าโผล่ไปเลยวะเสียงหัวแตกว่ะ
ว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ระวัง
เราก็โผล่เลยเด้ ข้างบนเคลียร์
จุด45ไม่กล้าไปบวกมาดิ
จบนี้
เปิดหมดแล้วอะ
โอ้โห เนี่ยมันอยู่ประมาณแถวเนี่ย
บ้านเหลือง
บ้านขาว บ้านขาวปิดนะ
ข้างหน้าข้างหน้า
นี่อยู่ตรงฟาร์มนี่แหละ
ใคร ใครยิงอ่ะ
มัน
กองฟางเหรอ
อืมตรงนี้เนี่ยผมมาให้เนี่ยเสียงมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอเคโอเคกล่องเหลืองเนี่ย
ใช่พี่ของเดียว
เอาเจอแล้วเจอหนึ่ง
ตรงไหนพี่
อยู่ประมาณต้นป่าที่ตัวหนึ่งน่าจะหลายตัว
ปวดหรอกครับติดเชี่ยอะไร
เราก็เสิร์ฟ ระเบิดไปหมดแล้ว
ระเบิดไล่ไหม ทิ้งหลายลูกปาไปดิ
หมดแล้วโอ้โห
ทิ้งหลายลูกปาไปเลย เดี๋ยวโดนยังไง
วิ่งในบ้านเหลืองแล้วตรงทางออกสแคปอะตรงเนี้ยตัวหนึ่ง อยู่ในบ้านเหลืองนะ ดันไหม
ได้พี่ได้แต่ไอ้
ได้พี่
เอ่
เสียงใกล้ๆอ่ะ
อ ตรงเนี้ยมันมีหินอยู่ระวังหินนะเมื่อกี้พี่เห็นตัวหนึ่งตัวนี้แต่เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่งวิ่งเข้าบ้านเหลืองมาแล้ว
เบิร์ดปาระเบิดไล่ เบิร์ดเหลือลูกนึง
อามี่เราต้องเคลียร์ตรงนี้ป่ะ
ผมหมุน ให้ผมหมุนแป๊บนึงนะ
ใครปาระเบิดเข้าบ้านเหลืองอะ
เบิร์ดปลาเบิร์ดปลา
สวยสวยสวย
เบิร์ด
โดนหน้าประตูพอดี
มีพิษอยู่นะ ให้ปลาอีกไหม
ยังไม่ต้องพี่ว่ามันน่าจะอยู่ ไม่เห็นแล้ววะ
ปากต้องเดินอ่ะ
มันอยู่มันล่าสุดมันอยู่ฝั่งนู้นแล้วใช่ปะ
ใช่
เนี่ยตัวใกล้อ่ะ
แต่พี่ว่ามันน่าจะมีหลังกำแพงตัวหนึ่งเพราะว่า เห็นวิ่งมาฝั่งไอ้ตรงหินตรงเนี้ยตัวหนึ่งแต่ไอตัวที่เข้าบ้านนะวิ่งวิ่งมาจากฝั่งนี้ ตรงทางออก scav มันน่าจะคนละลายกันน่าจะสองตัว
แต่เสียงปืนล่าสุดมันยิงเห็นได้ยินแถวเนี้ย ปืนเก็บเสียงอ่ะ
ไอตัวนั้นนะวิ่งเข้าบ้านเหลืองไปละ
อ่ะเดินไหม
เดิน ไป
เดินแล้วเราเดินขวาเบิร์ดน่าจะไม่รอดแน่เลยว่ะ
พี่เดินขวาเบิร์ด
เดินกล่องเหลืองอ่ะ
ดูไกลก่อนดูไกลก่อน
ไปซ้ายอ่ะ
.45 ด้วย
จานแป๊บนึงครับพี่
นี่ศพมีศพยิงศพตัวหนึ่ง M10
อ่าออก scope ไปแล้ว
คนอะไรอ่ะ
ถอดเก็บหมดแล้วถอดหมดแล้วถอดหมดแล้ว
ออกซ้ายปะ ออกซ้ายปะ เอาละนี่เราไปซ้ายไหม
พี่ขอหลีกมันนะ
ใช่
เอาเลยพี่
แม่งโล่งว่ะ
เก็บปืนนะเบิร์ดอะ
ทำไมมันโล่ง
เกาะแม่งเกาะสี่นะ อยู่ข้างหน้าพี่อยู่ข้างหน้าอยู่ตรงหน้าใจเนี่ยปะ โรงงานปะ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
โรงงานโรงงานโรงงาน
ไป
อยู่ตรงที่ผม mark เลยป่าเนี้ยป่าแดง ป่า mark แดง
หลังป้ายตะตุ้ยกำแพงหลังป้าย
พี่เข้ากำแพงมาแล้ว มีไหนปะ
อยู่ตรงมันหน้าแซมพี่แซมซ้ายพี่แซมซ้ายพี่แซมซ้าย
หลังป้ายหลังป้ายหลังป้าย
ซ้ายในป่าซ้ายป่าตัวหนึ่ง
ออกซ้ายออกซ้ายตัวหนึ่ง กลางถนนน่ะ
ซ้าย
โอ้โห
ปืนอะไรวะ
ไม่ตายเหรอวะ ตุ้ยหลังกำแพงเลยตุ้ยตายปะ
ระวังระวังมีซ้ายป่าหรือพี่แซม
ไม่ตาย
หลังกำแพงอะหลังกำแพงอะ
หน้าแซมเจอนะ
ลอง reload
ปาดไปเจอเลยนะใช่ซ้าย
อ่ะลอง reload ลอง reload กัน พี่แซมข้างผม
พี่แซมลองสไนนะ
ข้างตุ้ยเหรอ
แซมสไน
ใช่ข้างผมเลย
ใช่ใช่คนละฝั่ง
พี่แซมสไนมาข้างหลัง
กำแพง
คนละฝั่งกับตาตุ้ยอะ
จะเบิดเหรอพี่ เบิดย้อยก็ได้ คือมันอยู่ชิดผมเลยอะพี่ มันไม่ reload สักทีวะ
พี่แต่ไม่เห็นหัวเราเมื่อกี้พี่
ตาย
ตาย
ระวังระวังสไนระวังสไนนะข้างหลัง
ตอนไหนตรง
ยิงเบิร์ดยิงเบิร์ดยิงเบิร์ดตรงทางเกิดอะไอทางหินอะ บอดหรือสไนไม่รู้อะ ยิงเจ็บจังวะ หินฝั่งซ้ายอ่ะ น่าเป็นบอทมั้ง ยิงขาเบิร์ดอ่ะน่าไม่น่าใช่คนอ่ะ มันปลาอ๋อปลาพิษอะเบิร์ดยิงตายแล้วเหรอ เฮ้ยศพใครตายโอ้โหศพนี่เกลื่อนเลย
เอ้ย มีตัวหนึ่งตรงพุ่มตรงทางออกข้างหน้าตุ้ยตุ้ยตุ้ยตรงพุ่มไม้ บอดใช่ไหมโอเค
บอดพี่ ได้
ต้องมีทนายด้วยวะ
นี่ตายพี่ศพนี่ศพนี่พี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูศพนี้
ศพเต็มเลยพี่แซม
เออรู้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยไม่ต้องห่วง
ตัวนี้ใครยิงวะ
เดี๋ยว
ตุ้ยยิงวะ
ในบ้านมีปะ
เอาไงตุ้ย
เอาเลยพี่ผมเอาศพนี้ ใครวะ
ต้องมีตี้หนึ่งปะ แต่ตรงนี้ศพสี่ตัวนะ
เออรู้แล้วอันหนึ่ง
เดี๋ยว ไปช่วยไม่ต้องห่วงจาน
อ๋อ
ไม่ใช่นะไม่กว่าจะขยับของ เพื่อนตายเลย
เพื่อนหนีแน่เลยวะ
ไม่ทำไมมีสโมกเยอะจังวะ normal ปะเนี่ย
มีคนวิ่งปะพี่แซมวิ่งเหรอ
ใช่พี่
พี่วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่ง ในบ้านเช็คยัง
ไอ้ที่ศพตะเบิร์ดนี่วะ
ในบ้านเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แต่ไม่ยังไม่เช็คห้องนะ
เฮ้ยผมว่าไอ้นี่มันเล่น thermal ว่ะ ไม่มีแต่ smoke อะในตัวมันนะ แต่มันไม่มี thermal
ห้องเคลียร์
ต้องมี thermal ตัวหนึ่งอะ
ใช่
แดดแน่นมากเลยพี่
มีอะไรขนปะ
มีเต็มเลย แล้วเพื่อนไปไหนวะ
น่าจะตายไปแล้วมั้ง
มันบวกกับตีนเอง อ๋อเหลือสองตัวนะมั้งพี่ที่มันหนีไปใช่ป่ะที่ตู้ยิงอ่ะ
ใช่
อืม
เอ้ยมันใช้อภิเคอ่ะไม่ใช่ เอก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 
กระโดดกระสุนพี่แซมปะ
โอ้
นี่เย็บเยอะจังวะ
โอ้โหเฮีย เดี๋ยวนะ ไอสัตว์
มันดงศพพี่
พี่แซมได้ของดีเหรอ
เป็นโซมอลพี่แซม
หมดยัง
มีเสียง
มาแล้ว
อันนี้ M110 กูจะเอา M110
มาแล้วมาแล้ว
ต้องรีบไปใช่ไหม
แล้วปืนอามี่อ่ะ
ทิ้งเลยทิ้งเลย เก็บฟูไปเลย
ยิงกันเองว่ะ
เมื่อไหร่จะถึงตาฉันเก็บมั่งอะฉันตายทุกวันเลย เบื่อละ
มันก็ตัดทุกวันอยู่แล้วเรา
ตัวเนี้ยมีเกาะห้าอยู่ตัวหนึ่ง
ใส่เกาะห้าอยู่ใครกัน
ที่ได้มาก่อ5ตัวหนึ่งแล้ว ตอนนี้เดินไม่ได้ละหนักอึ้งมาก
มีปะ ในแบกไหม
ฟังเสียงให้ดีนะ
แต่ลูกทอง ในบ้านนี่เซ็ตทอง เฮ้ยโอ้โหเกาะห้าโอ้โหแต่ละคนอันนี้คือเล่น Armory เหรอพี่
เร็วตัวหลุด
เฮ้ย เสียงใครวิ่ง
ฟังเสียงให้ดีฟังเสียงให้ดี
เนี่ยใครวิ่ง
ไม่มี
ไป
คนปะ
คนปะ
ไอ้นี่สแคปเพย์ อยู่ข้างในก็มีพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวคน
ข้างใน คนเหรอข้างในก็มีนะ ในบ้านอ่ะ
ไหนไหน
ในบ้านในบ้านยินเสียงเดินอยู่ เดี๋ยวเนี่ยเด็ก แต่เบิร์ดมันอยู่ในบ้าน
ไหนใครเน็ตอ่ะ
ผม เฮ้ยเสียงมันเดินในบ้าน อ๋อไม่ใช่เลยว่ะ
ตายตัวหนึ่งนอกบ้านตายตัวหนึ่ง
ชักจะเจียวจ้าวขึ้นไปแล้วพี่เราต้องรีบออกจากตรงนี้ว่ะ
ก็ไปว่ะผมว่า
ที่กระสุนหมดแป๊บนึง ไอ้เหี้ยปืนแม่งกระสุนหมดโคมหน่อยเบิร์ดโคมหน่อย
ได้ได้
โคมข้างหลังให้หน่อย
มีคนมาข้างหน้า
มายัง
ไม่ได้ยิน เงียบแล้ว
ตู้อยู่ในบ้านใช่ไหม
ใช่ ตัวแฝงเริ่มมาแล้ว
ไปเถอะไปเถอะ
พกก่อนนั่นนะพี่เปลี่ยนแม็กอยู่นึง
ได้พี่ได้ครบอยู่
โอเคพร้อมละ
เอาละไป
แป๊บนึง
มันไม่มีลูกมันไม่มีแม็ก M110 เลยเหรอไอ้ลูกไอ้นี่เหรอวะลูกมัน
เรามีอยู่20 แม็ก
ไอตัวที่ตุ้ยกับพี่ยิงอ่ะเป็นคนนะ
ใช่เหรอพี่
แต่ตายเลยใช่คนไปดูดิโถดูศพดิ คน
เออว่ะ
สองตัว
มันไปหลบที่ไหนมาวะ โอ้เล่นปืนแบบ คือยิงหนูอะ
ไป
ไอ้เหี้ย ตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวหลุดคิว
เหมือนมียาสเต็งนะ
ตัวหลุด QC เปล่า
เนี่ยตัวนี้สามศพเลย
อุ้ยมันเยอะจังวะ
มันตายกันตรงนี้หมดเลยเดี๋ยว
หมดแบบไปปะเนี่ย
ผมว่าไปเถอะพี่ผมว่าเราอิ่มแล้วมั้งไปเถอะ
ไหนพี่ขอดูก่อน
ก่อน
เผื่อมีของทองของแดงดูแค่กระเป๋าพอ เดี๋ยวให้มีละไปออกไหน
ไปพี่
น่าหรอ
ตัดไปเลยไหมตัดเลยตัดเลยตัดเลย
กลางเลยใช่ปะ
ตัดกลางเลย ค่อยๆเดิน
เอ้ยเดี๋ยวทำไม CZK แน่นจัง
พี่วิ่งไม่ได้นะพี่เดินได้อย่างเดียว
พี่ผมมีสเต็งพี่เอาไหม
เอาโยนให้หน่อย
สเต็งอ่ะพี่ สเต็งเห็นไหม ตรงนี้ประมาณ 3 ตี้อ่ะ
มาแล้ว ออกซ้าย
ใช่
หมดแมปแล้วมั้งเนี่ย
3 ตี้แล้วฆ่าไปตี้หนึ่ง4 ตี้ รวมตี้เราเป็น5 ตี้แล้วนะ
ประมาณ6-7 ศพอะ
อืม ตรงผมมัน4 ศพอ่ะ
โอ้ยอิ่มว่ะ มีสิงโตเปล่าวะ
สิงโตเหรอ
ไม่มีสิงโตตามของเขาเลย
เนี่ยไม่เจอสิงโตนี้เนี่ยมีตรงกระป๋องเนี่ย
อืม
ของไหว้บรรพบุรุษเขา ตั้งแต่หาเก็บมา
ลูกขโมยไปแล้ว เขาให้มาก็เอาอ่ะ อาร์มเจอด้วยนะอาร์มอีกคนนึงอ่ะแล้วน้องไม่มี safe ไงพี่
ไม่ไหวไม่ไหว
ต้องมีเซตต้องมีตัวหนึ่งที่ thermal ป่ะ
ใช่เขาสโมกไปเพียบเลย
อาจจะเก็บไปแล้ว
อืม
เก็บใส่ safe เหรอ
แต่ตัวพี่มันมีแต่หมวกห้าหมดเลยนะ หมวกห้าหูดับ
ตัวเบอร์เซต5เลยพี่
ผมเซตห้า
พี่ก็เซตห้าเหมือนกัน
หมวก G S 2อ่ะ GS 2อ่ะ
920,000
โอ้โห โอ้โหล้านหนึ่ง
ไม่ว่าเป็นล้านเลยอะ
โอ้โหล้านหนึ่ง